สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านหน้าสตน วันนี้ขอเสนอ วัดหน้าสตน วันนี้จะพาเพื่อนๆมารับชมจุดไฮไลท์ของวัดหน้าสตนกันค่ะ
Let's go! จุดแรกนะคะจะเป็นจุดที่ทางวัดได้อุปการะสัตว์ชนิดต่างๆ เอาไว้เพื่อให้ประชาชนได้รับชม ต่อมาก็คือโบสถ์ไว้สำหรับพระสงฆ์ประกอบพิธีอุปสมบทหรือพิธีกรรมต่างๆค่ะ
ต่อมาเป็นฟิตเนส เป็นสถานที่ที่ทางวัดได้เปิดให้ใช้บริการ เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาออกกำลังกายกันค่ะ
ด้านในนะคะก็จะมีเครื่องเล่นชนิดต่างๆ ไว้สำหรับให้ประชาชนได้เข้ามาใช้บริการฟรีค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือวิหารสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกราบไหว้พระครูโอภาสเขมคุณ หรือพ่อท่านแสง ซึ่งเป็นพระเกจิที่มีบารมีสูงมาก
สังขารของท่านบรรจุอยู่ในหีบไม้ ชาวหน้าสตนบอกได้เลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ สังขารของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย และยังมีเส้นผมงอกออกมาอีกด้วย ถือว่าเป็นเรื่องที่ Amazing Thailand น่าเหลือเชื่อมากๆค่ะ และในทุกๆปีจะมีการนำสังขารของท่านออกมาตัดผม ตัดเล็บ ขออะไรก็ได้สมปรารถนา เรื่องเรียนเรื่องสอบ ขอให้ได้งานที่ไหนได้ดั่งใจหวัง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยบารมีของพ่อท่านแสง
วัดหน้าสตน เป็นวัดที่ติดริมทะเลบริเวณชายหาดทะเลเกาะเพชร ในบรรยากาศเต็มไปด้วยความร่มรื่น เงียบสงบ และได้สัมผัสถึงลมเย็นๆจากทะเลแบบธรรมชาติ และยังมีสวนหย่อมให้เราได้พักผ่อน แวะมาทำบุญที่วัดหน้าสตน รับรองว่าอิ่มทั้งบุญและยังได้รูปสวยๆอีกด้วย
บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบ เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจ และปฏิบัติธรรม ส่วนนี้จะเป็นเมรุที่ตกแต่งได้งดงามเลยทีเดียว ต่อไปจะพาทุกๆคนไปชมจุดชมวิวของวัดหน้าสตนกันค่ะ หากคุณเป็นคนชอบทำบุญ และรักในการท่องเที่ยวแบบแนวธรรมชาติ ชอบหาดทรายสีขาวๆ ชอบน้ำทะเลสีฟ้าใสๆ และถ้าอยากเอาเท้าไปสัมผัสกับทรายขาวนิ่มๆ แนะนำว่าลองมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ดูค่ะ